นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะ กับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น 3 ตัวบนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรา มาดูคำเตือนกันก่อนดีกว่านะครับเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น3ตัวบนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูสถิติกันก่อนเนาะ สถิตินะครับ ที่อาจารย์คิดคำนวณไว้นะครับก็จะได้เด่นตามนี้เลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก1 4 6 2ตัวล่างออก7 2นะครับสูตรที่อาจารย์คิดคำนวณนะครับ4 6นะครับ1 4 6มาตรงๆนะครับเนาะ สูตรนี้ก็ ยังเดินต่อนะครับท่านผู้ชมเนาะสูตรก็จะมีว่านะครับ หลัก10บวกกัน4ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้ง เท่ากับบวก0บวก2บวก1บวก3แล้วก็บวก2นะครับเนาะ เดี๋ยวเปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ นะครับเรามาเริ่มทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไป พร้อมๆกันเลยเนาะ0บวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับ0 0บวก2ได้2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก8 5 4 2ตัวล่างออก6 2นะครับ3ตัวบนคือ8 5 4นะครับสูตรเราคิดคำนวณนะครับ8 5 4มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชม5บวกกัน4ครั้ง5 4 20 20บวก4เป็น24บวก2เป็น26บวก1เป็น27บวก3เท่ากับ30บวก2เป็น32นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก7 2 6 2ตัวล่างออก2 7นะครับ3ตัวบนนะครับคือ7 2 6นะครับ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ7มา6มาแล้วก็2มาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม2บวกกัน4ครั้งนะครับ2 4เป็น8 8บวก6เป็น14 14บวก2เป็น16บวก1เป็น17บวก3เป็น20บวก2เป็น22นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนออก0 6 4 2ตัวล่างออก5 6นะครับ3ตัวบนนะครับคือ0 6 4นะครับสูตรธุรกิจคำนวณเนาะ0 6 4มานะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกทุกท่านเด้อนะครับทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะ นะครับ จะได้ไม่พลาดนะคลิปใหม่ๆนะครับมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับ6บวกกัน4ครั้ง6 4 24 24บวก4เป็น28 28บวก2เป็น30บวก1เป็น31บวก3เป็น34บวก2เป็น36นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก1 4 6 2ตัวล่างออก7 2นะครับ3ตัวบนคือ1 4 6สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ1 4 6นะครับมาตรงๆเนาะ เรามาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ4บวกกัน4ครั้ง4 4 16 16บวก6เป็น22บวก2เป็น24บวก1เป็น25บวก3เป็น28บวก2นะครับเป็น30นะครับ เราได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะเราก็เหมือนเดิมนะครับจับให้เป็นแนวทางให้กับสมาชิกเนาะ2 4 5 2 4 8 2 4 0 2 5 8 2 5 0 2 8 0 4 5 8 4 5 0 4 8 0 5 8 0นะครับเนาะ สถิตินะครับฮานอย เด่น3ตัวบนนะครับ วันที่11นะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน ที่เข้ามาทำการรับชมเนาะคลิปการคลิปโนนในวันนี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคลิปโนนแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ